หอยเจดีย์ที่วันนี้เราเจอนะคะ มีตัวโตเต็มวัยหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีตัวเล็กหนึ่งตัวนะคะ คือวันนี้เราเจอสองตัวแล้ว
เราเจอพระเอกของเราแล้วค่ะ แล้วไปหาเจอได้ยังไงคะเนี่ย
ถ้าจะหาเจอก็คือจะหาตามน้ำอย่างนี้แหละค่ะ จะเป็นไม่อยู่ในน้ำลึกค่ะ จะอยู่บริเวณที่ดินที่มีน้ำแต่ไม่ถึงกับสูงมากนะคะ แล้วก็จะฝังตัวอยู่กับพวกทรายอ่อนๆนะคะ แล้วก็เราก็จะหาเจอเลย แล้วถ้าเราตักดูนะคะ แล้วก็ลักษณะของมันคือจะมีตัวเป็นตัวเรียวๆนะคะ แล้วก็เป็นกลมคล้ายเกลียวนะคะ แล้วก็มีฝาปิดค่ะ
เจ้าหอยเจดีย์ตัวโตเต็มวัย ยาว 60-70 มิลลิเมตรเลยนะคะ ลักษณะเด่นก็คือ เปลือกหอยบิดเป็นเกลียวยาว คล้ายยอดเจดีย์มีฝาปิดปากเปลือก วางไข่เป็นกองวุ้นบนก้อนหินหรือว่าพืชค่ะ ตัวอ่อนจะเริ่มสร้างเปลือกหอยทันทีที่ฟักออกมาเลยนะคะ อาหารของเจ้าหอยเจดีย์ก็คือสาหร่ายขนาดจิ๋วที่ขึ้นอยู่ตามก้อนหิน พืชใต้น้ำหรือตามพื้นท้องน้ำนี่แหละค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้รวมสัตว์จำพวกหอยเข้าไว้ในกลุ่มเดียวกันกับหมึกนะคะ ซึ่งพวกเราหลายคนก็เรียกว่าปลาหมึก ทั้งๆที่ความจริงมันก็คือหอยค่ะ สัตว์ในกลุ่มหอยกับหมึกมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกันนะคะ เช่น หอยมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก หอยกับหมึกมีผิวหนังหรือว่าเนื้อเยื่อติดกันกับเปลือกค่ะ คอยทำหน้าที่สร้างเปลือก มีกล้ามเนื้อแผ่นใหญ่ใช้เดินต่างเท้าค่ะ กล้ามเนื้อในหอยบางสกุลจะมีขนาดกว้างใหญ่ จนกระทั่งสามารถแผ่ออกมาห่อหุ้มเปลือกทั้งหมดของมันได้ค่ะ ซึ่งก็คือเนื้อเยื่อส่วนที่เราเห็นโผล่ออกมาจากเปลือกค่ะ ใช้คืบคลานหรือว่าเกาะอยู่ตามพื้นดิน พื้นหิน พื้นทรายนั่นเองค่ะ